ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่องของช่างจ๊อดคนอยากทำนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเตาอีกรูปแบบหนึ่งครับผมช่วงนี้แก๊สขึ้นราคามากก็เลยทดลองทำเตาแบบเตาประหยัดครับที่ใช้ตัวน้ำมันเครื่องเก่านะครับหรือว่าเป็นน้ำมันพืชเก่าที่ใช้ เราใช้ทอดหมูทอดไก่หรือว่าเป็นของใช้แล้วนะครับ ในการนำมาทำเชื้อเพลิงครับผม นี่คือเตาที่ให้ความร้อนสูงนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้คือใช้พัดลมเป็นตัวช่วยในการอัดอากาศในการปรับความร้อน ในห้องเผาไหม้นะครับ ตัวด้านข้างผมก็จะหุ้มด้วยเซรามิกไฟเบอร์นะครับ เพื่อป้องกันความร้อน ของห้องเผาไหม้ครับ นี่คือ หน้าตาของเตาที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆน้ำมันผมก็ใช้ก๊อกเป็นตัวเปิด ปรับหยดใส่ไปยังห้องเผาไหม้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องเยอะ รุ่นนี้ผมทำ พัฒนามาเพื่อ จะไม่มีควันไหลย้อนกลับมายังท่อของน้ำมันนะครับ น้ำมันก็เปลี่ยนเป็นแบบใช้กระปุกครับผม ให้มันดูสวยหน่อยนะครับ ตอนที่เรานำไปใช้จริงๆ นี่คือไฟนะครับ ไฟเราสามารถที่จะปรับ จากพัดลมนะครับ ดูนะครับถ้าเราเบา นี่คือเราเบาพัดลม ไฟก็จะลดความแรงลงนะครับ เมื่อเราปรับพัดลมขึ้นไป นี่ครับผม สังเกตไฟนะครับ ไฟก็จะลุกแรงแล้วมีความร้อน ขึ้นมาเยอะ ฟังเสียงได้เลยครับ ของชุดนี้ผมเคยวัดแล้วนะครับ ให้ความร้อนค่อนข้างสูงเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทดลองวัดอุณหภูมิดูนะครับ ว่าเตาตัวนี้ให้ความร้อนอยู่ที่ กี่ร้อยองศานะครับ โดยใช้เจ้าตัวนี้ครับผมเป็นตัวช่วยนะครับ นี่คือเราดูนะครับอย่างตัว ปกติ ผมวัดที่พื้นมันก็จะอยู่ประมาณ 43 องศา นะครับผมเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับเตา เดี๋ยวเราไปวัดไฟนะครับ ว่าเตาตัวนี้ให้ความร้อนที่ เท่าไหร่ นี้ถ้ามันขึ้น แบบนี้หมายถึงว่าความร้อน เกินนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้จะวัดได้อยู่ที่ประมาณ 600 องศาครับ เดี๋ยวไปวัดที่ฐานนะครับผมนี่ ผมวัดที่หุ้มด้วยเซรามิกไฟเบอร์อยู่ที่ 137 องศาครับ ไปยิงที่ไฟดูอีกครั้งนึงครับ นี่ครับผม หากเรายิงตรงมันจะอ่านค่ามาไม่ได้ เพราะว่าเกินเครื่องที่จะวัดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงที่พื้น ตัวด้านข้างเตานะครับ ก็อยู่ประมาณ400ครับผม หากยิงที่ไฟมัน เกิน500 600ครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเตาอีกรูปแบบหนึ่งครับที่ทำขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะใช้ ครับผมคลิปนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับผมแล้วที่สำคัญก็ฝากกดติดตามในช่องของช่างจ๊อดคนอยากทำด้วยนะครับ วันนี้ก็เราต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ